คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ กูกำลังจริงจังกับเรื่องร้านข้าวหมกไก่กูอยู่เที่ยร้านกูมันจะออกมาเป็นไง แล้วกูก็ต้องสั่งของเข้ามาเพื่อจะแบบตกแต่งร้านอ่ะ มันมีปัญหากับโต๊ะคอมกูว่าเหี้ยมดแม่งมาจากไหนเต็มเลย แม่งไต่ทุกที่บนโต๊ะคอมกูอะแต่ยกเว้นตัวคอมนะ โชคดีว่ายกเว้นตัวคอม ก็คือมันไต่ทุกที่แล้วกูไล่ตบแปะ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 สักพักหนึ่งมันเปลี่ยนที่มันไปอยู่ตรงกำแพงข้างๆกู กูไล่ตบตรงนั้นอ่ะประมาณสัปดาห์หนึ่งอ่ะมดแม่งหายไปละมันหายไปประมาณ2 สัปดาห์
ยังไงมึงเผาบ้านตัวเองทิ้งอ่ะ
กูเอาปืนยิงมันยิงมันที่หัวทีละตัว
ยังมาที่หัวทีละตัวมึงเล็งนานเหมือนกันนะ
ยังไม่มีมดแล้วดีใจจังเลย แล้วกูก็เตรียมตัวไงเผื่อว่าแม่งมาอีกอะกูไปผสมน้ำผสมสไลด์กูไม่รู้มันช่วยหรือเปล่านะแต่มันก็ช่วยนิดหน่อย
ทำไม กูก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมมึงถึงเลือกซันไลต์
กูผสม มันง่ายดี
บอกมันง่ายดี
ฆ่ามดนะถ้าเกิดมึงฉีดตรงๆอ่ะคือกูก็แบบเตรียมตัวไว้ไงที่เอาน้ำผสมสไลด์ใส่ขวดสเปรย์อยู่ๆวันหนึ่งกูเปิด Shopee โอ้เอาแล้วเซนเซอร์กูเปิดแอปร้านค้าแอปหนึ่ง
<laughs> โอเค
กูเปิดแอปร้านค้าแอปหนึ่งที่เป็นสีส้มแล้วก็แบบพื้นหลังมันจะเป็นสีขาวๆใช่ป่ะกูก็เห็นด้านล่างจอกูอะไรดำๆวะมันเหมือนแบบเอฟเฟกต์จอเหมือนเทศกาลอะไรทุกอย่างแบบแต่เป็นสีดำนะเหมือนไอ้เหี้ยช่วงนี้เขา ฮาโลวีนเหรอวะอะไรวะอะไรดำๆแม่งลอยแบบมันลอยแบบย้ายไปทางซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ร่วงลงมาด้านล่างอะแต่มันเป็นสีดำแล้วก็ขึ้นมาจากด้านล่างอะถ้ามดอะมันต้องอยู่นอกจอกูเลยเอานิ้วปัก ไม่ออกสักพักหนึ่งแม่งขึ้นมาอีกสองอันอะไรดำๆไว้เหี้ยไอ้เหี้ยกูติดไวรัสเปล่าวะตอนแรกคิดงี้
<laughs> ติดไวรัส <laughs> ติดไวรัส
มันชัดมากอ่ะ กูลองมองใกล้ๆตัวสามป้องหกตีนเดินมาเฮ้ยหวัดดีโอ้ไอ้เหี้ยมดอยู่ในจอกู <laughs> เกิดมากูไม่เคยรู้มาก่อนเลยมดไม่เข้าไปอยู่ในจอได้ไอ้เหี้ย กูแค่นึกกูขนลุกแล้วไอ้เหี้ยมัน มึงนึกเลยเว้ยจอ 2K จอกูหมื่นบาทนะ
เพื่อนบ้านที่แสนดีมึงไม่ต้อนรับเขาหน่อยอะ
เพื่อนบ้าแม่งอยู่ในจอกู
<laughs>
สวัสดีผมสกอตแลงเริ่มนึกได้ไอ้เหี้ยมดจริงนี่ว่ะกูหันไปดูข้างหลังมันจะมีสายต่อจอใช่ป่ะ HDMI อ่ะกูเอาน้ำสไลด์น้ำผสมสไลด์กูฉีดทุกรอบๆโต๊ะเลยมดก็เลยแบบขึ้นมาน้อยมากอ่ะแต่แบบกูลืมฉีดที่หนึ่ง
หมดการ ที่ไหน
กูลืมฉีดที่สายแล้วแบบมดมันแบบ ตื่นเดือดเดือดตื่นตื่นเดือดเดือด
มาทำ Mission Impossible แล้ว
ตื่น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 
turn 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 turn
Mission Impossible มันต้องยากไงแต่อันนี่มันเดินแบบเด็กกูกาลาชาเด็กกูกาลาชา
สวนสนาม
โซดามาดามาซิโย
มีกี่ตัวมีกี่ตัว
สายจอมันเป็นสายยาวๆใช่ป่ะแล้วมึงลองนึกว่าทั้งสายนั่นน่ะเต็มไปด้วยมดอ่ะแค่พูดกูขนลุกแล้วไอ้เหี้ย
แต่มึงผ่านมาแล้วนี่เฮีย
ผ่านเหี้ยอะไรเมื่อวานเอง
<laughs>
กูก็เลยวางแผนว่าจะเอาไอ้ผงไล่มดที่เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณโรยผงมดจะคาบกลับมาที่หลังแล้วมันจะฆ่ามดทุกตัวตายคนแล้วว่ามันชื่อว่ายี่ห้อซันเจียซันเจียแปลว่ามด3ตัว
ทำตัวดู imposter
Imposter เพิ่มราคาเอ้ยมดไต่จอยแล้
อ๋อ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์จริงไม่ใช่คนแสดง
มันมาตัวเดียวแล้วกูขยี้ไปแล้วอ่ะถ่ายสถานที่เหตุเกิดเหตุให้ดู
กูเคยได้ยินมาว่าที่มดมันชอบเข้ามาในพวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยเพราะว่าคอมพิวเตอร์มันมีความร้อนมันต้องการความอบอุ่นมันก็เลยมาเหมือนแบบทำรังในนั้น
เดี๋ยวมดมึงอยู่ไทยนี่ยังอุ่นไม่พออีกเหรอมดอยู่ไทย
ไม่ได้อุ่นกันดิ
อ๋อคนไหน
มดเนี่ยมันสามารถทำให้คอมพังได้เพราะว่ามันอ่ะจะชอบพาความชื้นชอบพาพวกแบบน้ำอะไรพวกเนี้ยมันก็เลยทำให้แบบ
ปกติมันกินข้าวหน้าคอมไหมเต้ย
กูกินข้าวหน้าคอมไหมตอนแรกๆกูกินตลอดเลยเว้ยแต่หลังๆอะกูเริ่มแบบเอาอาหารที่มันมดขึ้นน้อยอะเช่นโจ๊กอะปกติบ้านกูโจ๊กมดไม่ค่อยขึ้นอะกูไม่รู้ทำไม
โอ้ กูรู้สึกว่าโจ๊กเนี่ยเป็นหนึ่งในถ้าหกนั้นเราไม่เห็นด้วยนะ
ถ้าเกิดมดมันจะขึ้นโจ๊กอะมันต้องมาขึ้นตรงที่กูกินอะมันไม่ใช่แบบเข้าไปในจอกูอะ <laughs> แต่แบบไอ้แค่นี้มดเดือดเดือดเดือดตึ๊ดแล้วก็เดินเข้าไปในจอกูเดือดเดือดเดือดเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวกูถ่ายมึงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะตรงเวลาตรงเวลาไอ้เหี้ยหลังหลังกูเริ่มไม่กรี๊ดกับแมลงสาบแล้วกูกรี๊ดกับมดแทนพอมันไต่คอมกูเนี่ยไอ้เหี้ย
มันจะเป็นเหมือนหนังแบบหนังซึ้งๆอ่ะมดจ๋าเพื่อนรักอะไรเงี้ยนะแล้วก็แบบเออมันหนังมิตรภาพอะไรเงี้ย
ตอนแรกโกรธก็สักพักหนึ่งมดมาช่วยทำอะไรสักอย่างอะ
กำลังจะรถชนมดหยุดล้อไว้อย่างเงี้ยเออ
ไม่ช่วยทำอะไร
<laughs>
พี่จะไต่สายไฟอย่างนี้อีกนานไหมคอมพิวเตอร์ผมก็ใช้เหมือนกันก็ทำรังแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไง
มึงเอาลงนะอันนี้อันที่มึงร้องมึงเอาลงนะไอ้เหี้ยกูชอบ